โอ้นี่
เท่าเสียดไหม
เทาเส้นไหมพาพี่ทุยพี่เดียพี่สงนะครับมาดูที่นาเผื่อว่าอยากจะมาพักที่นี่ตอนเย็นๆแล้วก็จับปูจับปลานะฮะ
อุ้ย
เยอะเยอะมาก เอาไปกินกับลาบเลยนะเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ยพี่เดีย
โอ้
ผัก
ผลไม้
หมดแล้ว
ครบ
พี่
ลงไปฮอดพุ่นละห้องพูนไปพุ่น เออ
ครับย่างไฟแล้วก็เอาไปซอยซอยซอยก้อย
ดูพี่เดียทำอะไรนะฮะอ๋อเช็คปลา เช็คปลานะครับ ฮะน้องควาย สวัสดีครับ อยู่เฝ้านาเหรอ ดูเหมือนเขาตกใจฮะใครมาเยี่ยมเนี่ย มีสองตัวสวัสดีสวัสดี ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ วันนี้นะคะพาชายฉกรรจ์3คน <laughs> มาที่นานะคะ เพราะว่าจะให้มาดูหม่องจับปลาใช่ไหม
เพราะว่าบางทีเพื่อนอาจจะอยากแบบว่ามาใช้ชีวิตแบบว่า
ใช่ เหมือนอารมณ์แบบว่า ตอนเย็นมาส่งที่นาตอนเช้าก็ค่อยมารับ
ใช่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ระหว่างนั้นก็ได้ปลาสักตัวสองตัวไปทำอาหารกลางวัน
แล้วก็พาน้องเมย์มาเดินเล่นเลยนะ FC
ใช่
เดินไม่ไกลฮะนี่ใกล้ๆนิดเดียว
ทั้งวันก็ไม่ค่อยได้เดินเลยนะคะ เดินแต่อยู่ในบ้านเนี่ยแหละ
โอ้พี่โกนหนวดแล้ว โกนหนวดแล้วนะฮะ FC หลายคนอาจจะเห็นผมแบบว่าหัวแบบว่า หัวฟู มีหนวดหนวดเขาลุงลังวันนี้ก็โกนแล้วตอนเย็นๆโอ้น้ำเยอะครับ FC สงสัย ฝนดีนะฮะ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ติดที่ดินที่ คุณแม่ผมโอนให้นะฮะตรงนี้ติดที่ดินตรงนั้นก็เป็นที่ดินของพ่อ นี่ฮะ น้ำเต็มเลย ตอน นี้นะพ่อก็จะมาที่นาบ่อยเพราะว่าจะมีชาวบ้านเขาจะมา เอาเหมือนกับตัวดักจับปลานะครับ มาดัก ตามบริเวณเพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้วยนะฮะ ห้วยเมื่อกี้แหละ มันก็จะไหลไปตามทางนี้ไหลไปตามทางนี้
พี่เหน่งมีน้อยหน่าด้วยนะ
เหรอ
เป็นลูกเลยพี่เหน่งหนูจำได้ว่าพี่ไม่ชอบน้อยหน่า
ใช่พี่ไม่ค่อยชอบเพราะว่า
แต่หนูชอบกินแต่ว่า
กลิ่น
มันออกจะหอมนะ
ไม่กลิ่นมันไม่หอมเลย
หอมอยู่นะ
กลิ่นมันจะ เหม็นๆแล้วก็
หรอ
ลูกมันจะเหมือนแบบไข่แมลงสาบ
มันอร่อยอยู่
FC จริงๆ
มันหวาน
FC ถ้าจำได้นะผมจะไม่ค่อยชอบน้อยหนาเพราะว่าน้อยหนาจะมีลักษณะเป็นเหมือนกลิ่นแบบว่าเหม็นๆแล้วก็
คือถ้าใครที่ชอบน้อยหน่าจะไม่ได้
เมล็ดของเขาเนี่ย
พูดเหมือนพี่เหน่งนะเขาจะบอกว่าหอม
แต่ที่บ้านผม หลาย พ่อกับแม่เขาชอบกินน้อยหนานะแต่ผมพูด ตามลักษณะคือกลิ่นที่เราได้รู้สึกไม่รู้ว่ามีประสบการณ์อะไรกับน้อยหนา นะฮะแต่ถามว่าเห็นเนี่ย ถ้าตอนเป็นเด็กผมอาการหนักเลยนะ ผมเห็นปุ๊บผมจะรู้สึกวิงเวียนเลย แต่โตมานี่ไม่เป็นละไม่เป็นละ
ตั้งชื่อลูกว่าน้อยหน่า
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีโครงการ ทำบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยเอ้า
ตกใจหมดพ่อมา
พ่อมา พ่อมา
เฮ้จำกันไม่ได้เหร่อ
แม ถ้าเกิดว่าเรามีโครงการ
ตกใจหมด
ทำบ้านทำอะไรนานๆเนี่ย อาจจะให้แกมานอนแถวนี้นะฮะ
ใช่
แล้วก็ พอตอนเช้าก็ไปที่ไซต์งานตอนเย็นก็มาพักที่นี่อ๋ออารักขาพ่อ
พาพี่ทุยมาดู ว่าตรงไหนจะจับปลาได้บ้างจับพ่อเพื่อเป็นกับข้าวเที่ยง
อ๋อ
พ่อแนะนำหน่อยมีอะไรที่นี่ที่นี่มีอะไร
อ๋อที่นี่ว่ามีสระปลา มีลำห้วย
อ่า
แล้วก็มี ปลาทุกชนิดที่เอาไว้เนี่ยกินแต่ว่า
อืม
แน่
เดี๋ยวจะให้พ่อเป็นไกด์พี่ทุยนะว่า
<laughs> ก็จะใส่เบ็ดใส่หนองเขานี่แม่นมัดนี่จากปีไปนี้
จับตรงไหน
อ่า
ลงไปฮอดพุ่นละห้องพุ่นไปพุ่น
อยู่แบบพอเพียง
แล้วเราใช้อุปกรณ์อะไรจับปลาพ่อ
อ้าว ก็มีมองก็อยู่นี่ก็มีแต่ว่ามันเดี๋ยวนี้ติดแต่เตา <laughs>
ปกติพี่ทุยใช้อะไรจับปลาคะที่บ้าน อ๋อแหกระเบ็ด
แหกระเบ็ด
ใช้เบ็ด ใช้อะไรใช้เหยื่อใช้ อาหารปลาใช้หวกบ่
ไส้เดือน
ไส้เดือน
ใช้เดือนอ๋อ
พ่อใช้อะไรเป็นเหยื่อ
ที่ นี่ก็ใช้หวก
อ๋อหวก
หวกคือลูกออส
กบเล็กลูกออส
ปลาตัวอะไรๆใช่ปลาจริงหรือเปล่า
ปลามีแต่ตัวไล่ๆพี่สงบอก
อ๋ออันผักอันนี้ผักอะไร ผักพายบ่ คันจองบ่
ผักขั้นจอง
เยอะนะ
ใหญ่
อยู่หน้าบ้านน่ะหน้าบ้านน่ะ
โอ้เก็บผักได้
และ
โอ้
แล้ว
เอาไปกินกับลาบด้วยนะเนี่ย เขากินกับอะไรนะกินลาบกินกับป่น
กินกับปน
กินกับป่นเนาะพ่อเนาะ
เขาไปลาบเด้ ไปดูว่ามีสระหลายลูก
เดี๋ยวจะให้พ่อพาไปแนะนำครัวแบบธรรมชาตินะ ครัวธรรมชาติ ครัวแบบว่าวิถีชุมชน โอ้ โอ้มีผักด้วย
ดูดิพี่ส่งได้เยอะ
ได้เยอะเลยอ่ะ
บ่ให้คนใส่บ่ให้เขาใส่เขียนไว้ว่าถ้า
แหมนี่อ้วนนะเนี่ย เป็น
ผัวมาใส่บ่หยังเอาเขาใส่ใส่
ลูกหมูเลย ครับ มองอะไรครับ มองอะไรครับ
น้อง
เออเดี๋ยวเดินตามไป
แต่น้องนี่ปลาหลายอยู่
ไม่ต้องห่วง ไม่ทำอะไรหรอก
<laughs>
อ๋อ นี่มีหนองหนึ่ง FC ตรงนี้ มีสระหนึ่งนะฮะ
ว่าลางเทื่อเขาก็มองบ่ย้อน
แต่ว่า เป็นปลาธรรมชาติ ไม่รู้จะมีไหม
น้อง
ตัวนี้เป็นหนองธรรมชาติมั้ยแม่พ่อ
น้องธรรมชาติ
หนองธรรมชาติ ไม่ได้ปล่อยปลาเนาะ
ไม่ได้ปล่อยปลา ถ้าน้ำมันเต็มมันก็ออก
น้ำเต็มมันก็ออก
มันมีที่ระบาย
เอ๊ะนี่พ่อเพิ่งซื้อไหมมั้ง
ตัวนี้ซื้อไหม
ตัวนี้ซื้อไหม ตอนแรกมันเป็นของคนอื่นเนี่ย FC แต่ตอนเนี้ยพ่อแกซื้อไปแล้วเพราะว่า
นี่ บัดนี้ย่ำขึ้นมาเห็นห้อยน้ำขุ่นๆนี่เขามาไต่ปลา
แล้วมันติด ลำธารด้วย
ฝนน้ำขาดบัดมันก็ลงมาดิแต่ก่อนมันน้ำมันเพียง
มาต้อนรับเลยครับ เดี๋ยววันหลังเอาขนมมาฝากนะครับ
อ้างหันหลายคักแล้วนั่น เยอะๆวางลงทั้งนั้น
เท่าบอกเอาไปเห็นยังกินพ่อ
เป็นเส้น งามครับ เพราะว่าก้อยว่าโอ้เอาไปลาบเด้อ
โอ้
บ่ได้ใส่ยาใส่หยังเนี่ยนี่ นี่น้ำมันก็ลงมานี่นี่
อ๋อลงมานี่
ออกมานี่มานี่
แล้วก็ลงห้วยใช่ไหมพ่อ เอาละพี่เดียได้ของแซบแล้วทีเนี้ย พี่เดียบอกว่าได้เทาแล้ว ลงเลยพี่เดีย
ลองซาวดู
อ๋อได้แล้ว
เส้นงามๆเลยข่อยเบิ่งอยู่มื้อ
ได้ของแซบแล้ว
วางหยับลงไปวางหั่น
พี่เดียได้ของแซบแล้ว อ๋อเนี่ยเขาเรียกว่าเทาบ่
มันยังเป็นโมเป็นเส้น
เอาไปทำอะไรกินนะพี่เดีย
ลาบ
เอาไปลาบ เอาไปลาบ
ขยับอย่าไปตรงนั้นลองดู ไอ้ต้องมินเอา <laughs> มันอึดเดี๋ยวไม่มินเอานะเอาไม้มินมันติดไม้กับแม่นๆเลย
ตอนเช้าๆนี่พ่อก็จะมาเอาปลาไปให้แม่ ปิ้งหรือว่าป่นทุกเช้าไม่ค่อยได้
แต่ช่วงนี้ฝนมันไม่ตกก็หายากจัง
ช่วงนี้ฝนไม่ตก
เอาถุงใส่ที่เราถุงมา ลาบเทานี่อร่อย
ตอนนี้พี่เดียกำลังเก็บเมนูอร่อยนะฮะพี่สงก็เลยไปหยิบใบไม้มาเอาไปห่อนะฮะ เมย์ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะฮะ
โอ้ยใบใหม่เห็ดกรอบครับ
โอ้นี่
เท่าเสียดไหม
เทาเส้นไหม
ไม่ใช่บ่ เขา
โบอึด เยอะเลยทั้งนานี่กินแค่3 คนนี่แหละ <laughs> เบิดหน้านี่กินบ่เบิดหรอก
แถวบ้านกับน้ำห่วยน้ำไอ้หน้าอย่างที่แล้วครับมันออก
โอ้
แถวบ้านก็ได้
ลองโซ่บ้างโอ้ ได้นะเนี่ยได้ ก็วันนี้เรามีเทาแล้ว แล้วก็มีหน่อไม้ พ่อกำลังเดินมาแกไปดู
แล้วก็อย่าไปเก็บมะนาวก่อนกลับ
พี่ๆเขามาเอาเทามาเอาหน่อไม้
สงสัยต้องมาส่งทุกเย็น
แล้วก็เอาผัก
หาปลา
เออเช้าก็เช้าพอ
นอนหาปลาปิ้งปลา
เช้าพร้อมเมื่อไหร่ก็โทรกิ้งกิ้งเดี๋ยวมารับ
เสาพร้อมกับเขาไป เฮ็ดงานต่อ เอ้า สิส่งเก็บหยัง
หอยครับ
หอย เอ้ามีหอยนำตี ไหนดูโชว์ดูหน่อยโชว์โชว์โชว์ โอ้
ใบไม้ก้อนก็ได้ลูกพี่
ได้แล้วกับข้าว
หอยไปใส่กับไอ้ลาบเท่านะครับ
อ๋อเอาหอยไปใส่กับลาบเทา
ควักเนื้อหรือว่าเอาใส่ทั้งเปลือกเลยพี่สง
เอาเฉพาะหัวมันครับ
เอาเฉพาะหัวมัน
ช่วงหน้าก่อนทำนาเนี่ยจะมีนกกระยางมากินหอยนะ FC
โอ
แต่ว่าตอนเนี้ย
้
พี่สงมาจัดการหอย
มากเลยอ่ะพี่สง
โอ้นี่นี่นี่ โอ้ เยอะมากเลย
เอาอะไรใส่ดี
ไอ้เบียร์กำลังไปหาอยู่ครับ
เออเขาฮิตคอนเทนต์เก็บเห็ดกันใช่ไหม
อันนี้เก็บหอย
นี่เก็บหอย
อันนี้กำที่สาม
คำที่สามแล้ว นี่
อุ้ย
เยอะเยอะมาก
อันนี้คือเรียกว่าหอยอะไรอ่ะ
หอยนา
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เหรอ
เนี่ยนะ FC หอยวันนี้ เยอะเลย ผมจำได้ว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยไปโรงเรียนเขาจะมีนึ่งหอยนี่แหละ1 บาทได้กินประมาณ5-6 ตัว บาทละ5 ตัวอะไรประมาณนี้แหละหอยนี้แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ นี่ เมอู ถ้าไปขายตลาดนี่น่าจะได้เยอะนะเนี่ยพี่สงจะมาเก็บหอยขายเดี๋ยว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปเฮ็ด
ไม่ต้องไปเซฟพื้นแล้วมาเก็บหอย
เจ้าพี่ทุยแล้ว เจ้าอยู่นี่ เก็บหอยขาย
นู่นนะโอ้
พอแล้ว
เก็บไม่หวาดไม่ไหว
พี่เพียไปไหนเนี่ย
หาถุง
เดี๋ยวดูกันนะคะว่า พี่สงจะทำยังไงให้ได้หอย กองนี้กลับไป เพราะ
ก็เบียร์มาแล้วครับตัวนี้
ทั้งวันนะคะอยู่แต่ในห้องแอร์ พอมาสูดอากาศเขียวๆก็รู้สึก เหมือนมันสดชื่นอะ สูดอากาศบริสุทธิ์ พี่เหน่งมันใช่ต้นที่เอาเชื้อเห็ดมาโรยไหม
ต้นยางนาใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะ
เออ
จริงๆตรงแถวเนี้ยขอบๆอ่ะน่าเอาเชื้อเห็ดมาโรยนะ
เพิ่งสังเกตนะเนี่ย ปีที่แล้วยังไม่มีเลยอ่ะพี่ทุยนี่ต้นยางนาอยู่บ่ อ๋อต้นยางนาจริงๆด้วย
ก็ต้องเอาเชื้อเห็ดมาโรยเหรอ
เดี๋ยวปีหน้าเอาเชื้อเห็ดมาโรย กับพร้อมหอย
พรุ่งนี้เตรียมโดดน้ำหาปลา
เตรียมชุดมาเลยพวกนี้2 3 4 4ต้น5ต้น6ต้น7ต้นอ๋อจะปลูกตามแนวไปเลยเนี่ยเมย์ เนี่ยยาวไปถึงข้างหน้าเลย
เพราะว่ามันจะมีเห็ดใช่ไหม
เออ
ตรงนี้ก็มีหน่อไม้นะคะเดี๋ยวสักกี่วันนะแป๊บเดียวมันก็ โตแล้วพี่ทุยก็มาเอา มาตัดไปกินเนี่ยเห็นไหม หลายหน่อเลย1 2 3 4 5 6 แล้วก็ตรงเนินอีกเห็นไหมอันเนี้ย1
นี่ ตรงนี้อ๋อนี่
ใช่แล้วก็ตรงนี้เผื่อพี่ไม่เห็น เห็นไหมนี่
นี่ อ๋อนั่น
แล้วก็หน่อข้างล่างอีกนะเห็นไหมที่มันกำลังจะเกิดอ่ะ
ใช่ใช่
ห้าหน่อเนี่ย
นี่เดี๋ยวหาหน่อไม้หวานมาปลูกสัก ไร่หนึ่งนะ FC ไร่หรือ2ไร่นี่แหละ แล้วก็ใช้น้ำจากลำธารนี่แหละ
คุยกับพ่อเปาอยู่นะคะว่า
มา
จะพาแม่ไปศึกษาดูงาน
ลด
กับพ่อเปา
แม่ว่าไงบ้าง
ฮะ
แม่ว่าไงบ้างเล่าให้แม่ฟังไหม
ได้เล่าให้แม่พี่เหน่งฟังบอกว่าพอดีว่าคุยกับพ่อเปาว่า พอดีแม่พี่เหน่งอาจจะไม่ได้ขายของเท่าไหร่แล้ว
อืม
จะทำเกษตรแบบมอมอแม่แม่นะคะ ก็เลยว่าจะพาไปศึกษาดูงานการทำสวนไผ่ ของบ้านไร่ภูหลวงของพ่อเปาแม่ออฟเนาะ
ครับ
พ่อเปาก็เลยบอกว่ายินดีต้อนรับครับ <laughs> แม่ก็เหมือนจะอยากไปอยู่นะ
ไปดูไปเที่ยวภูเขาด้วย
ใช่เพราะว่าแม่ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันต้องห่างกันต้นละกี่เมตรแล้วก็ ทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยระบบน้ำของเขาอะค่ะว่าจะทำยังไงเพราะว่าแม่น่าจะปลูก
ต้องทำยังไง
พื้นที่ใหญ่อยู่
มะม่วง ดูพี่เดียทำอะไรนะฮะอ๋อเช็คปลา เช็คปลานะครับ เผื่อเย็นนี้ได้ มีปลา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราพาพี่ที่ทีมช่างมาบุฟเฟ่วันนี้จะได้อะไรบ้าง
โอ้โห
โอ
มีอะไรบ้างเนี่ยพี่เดีย
้
ผัก แล้วก็ผลไม้
ผัก หมดแล้ว
ครบ
พี่เบียร์มีมะนาวอีกนะ
ครับ
เพราะว่าพี่เหมือนพี่เบียร์ ทีมช่างจะทำกับข้าวอยู่ที่นู่นกันตอนมื้อเที่ยงด้วยไง
ตอนเย็นตอนเย็น
เดี๋ยวจะก้อยอันพักกระจองสู้กินมาเลี้ยง
เอ
โอ้คักแต่เด้อย่างก้อย
อย่างก้อย
ครับย่างไฟแหละครับไปซอยซอยซอยก้อย
เออบอกหอยอัน ตู้เย็นก็ยังอยู่เด้อบอกหอย
เฮ้ยหนูว่าพี่ต้องตามพี่ส่งไปดูวิธีทำแล้วแหละ
พี่สงเนี่ยคือดูจะแบบว่าคล่องมากเลยทำกับข้าวเนี่ย กุ๊กประจำอ๋อเป็นกุ๊กประจำ นี่
บอกหอยอันอยู่
ได้วันนี้นะฮะ
อันตู้เย็นก็ยังอยู่เด้อ
นี่ก็พอแล้วครับ
นี่หอย
โอ้
แล้วก็ผัก
ตรงนี้
สิ่งที่เราได้
เดี๋ยวเราก็จะ
สิ่งที่เราได้นี่ครับ
ทิ้งช่างไว้ที่นี่
อาหารรสเด็ด ครบเลยขอใช้ใบตองห่อเทา
นี่
ใบหน่อยโพด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาตะกร้ามา แล้วพ่อก็จะขับกลับอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันก็จะกระจาย
ไป เราก็จะเดินผ่านซุ้มประตูพันปี นะฮะ ซุ้มประตูพันปี สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ FC